คุณผู้ชมคะมาต่อกันใน Csite พิกัดพลเมืองกับไทย PBS ค่ะ วันนี้พาไปดูนะคะ เรื่องของบรรยากาศภารกิจช่วยเหลือน้ำท่วมถือว่าเป็นภารกิจส่งท้ายปีในครั้งนี้ค่ะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่บ้านเรือนที่อาศัยของประชาชน แต่โรงเรียนก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ นักข่าวพลเมืองของเรานะคะ พาคุณผู้ชมค่ะไปสำรวจความเสียหาย รวมถึงแนวทางในการเข้าช่วยเหลือ การนำสิ่งของต่างๆ เข้าไปบริจาคนะคะ งานนี้ก็เป็นรายงานจากคุณครูหมูดจักรีโสสะนักข่าวพลเมืองชุมชนควนสันติที่จังหวัดสงขลาค่ะ
โอ้นี่คือโรงเรียนบำรุงศึกษาโรงเรียนปอนขนาดเล็กนะอยู่ตำบลคลองอู่ตะเภาที่อยู่ห่างจากย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองหาดใหญ่เพียงแค่5 กิโลเมตรเองนะคุณผู้ชมห่างจากตัวเมืองแค่5 กิโลเมตรนั่นหมายความว่าก็ยังอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองนะเปิดการเรียนการสอนในระดับมัธยมต้น
ค่ะ
1-3 นักเรียน 154 คนค่ะคุณผู้ชมแล้วมีทั้งหมดเนี่ยเป็นนักเรียนปนซึ่งกินอยู่ประจำภายในโรงเรียนส่วนนักเรียนมากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่ยากจนและนักเรียนทุนกีฬาซึ่งโรงเรียนก็ต้องดูแลทั้งการเรียนและชีวิตความเป็นอยู่ด้วยค่ะ
ซึ่งหลังน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมานะคะ ความช่วยเหลือจากภาครัฐต้องบอกว่ายังเข้าไปไม่ถึงค่ะ ขณะที่นักเรียนจำเป็นต้องกลับมาเรียนในสภาพที่ยังไม่พร้อมเลยคุณผู้ชม ท่ามกลางข้อจำกัดรอบด้านนะคะ แม้จะอยู่ไม่ไกลจากศูนย์กลางเศรษฐกิจของเมือง แต่หลังน้ำลดเนี่ยค่ะ โรงเรียนแห่งนี้ยังต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากเครือข่ายภายนอกเป็นหลักค่ะ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะคะ ทางชมรมมุสลิม มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาก็ได้นำอาสาสมัครลงพื้นที่เป็นรอบที่3แล้ว เพื่อที่จะไปช่วยกันล้างโรงเรียน ไปทำความสะอาดห้องเรียน เรือนนอน เคลื่อนย้ายโต๊ะเก้าอี้ และก็อุปกรณ์การเรียนที่ได้รับความเสียหายค่ะ
เสื้อผ้านี่หายหมดนะครับ
ก็หลังจากที่น้ำลดนะคะ ก็ของเสียหายเป็นจำนวนมากนะคะ เกือบ 100% เลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือ น้ำเนี่ยก็ท่วมถึงชั้น2เลยนะคะ ก็เลยทำให้ สื่อการสอนไม่ว่าจะเป็นของนักเรียนของคุณครูนะคะ เอกสารทุกอย่างก็คือจมไปกับน้ำหมดเลย ก็หลังจาก พอน้ำลดนะคะ แล้วทีนี้ก็ได้มีน้องจากม.ทักษิณนะคะ เข้ามาช่วยทำความสะอาดก็ตอนนี้ก็ประมาณ3ครั้งแล้วนะคะ ที่เข้ามา
และขอบคุณมหาวิทยาลัยศิลป์ที่ได้นำอุปกรณ์เครื่องนอนมอบให้กับนักเรียนโรงเรียนทั้งหมดนะครับในที่ได้สูญหายไปกับอุทกภัยในครั้งนี้นะครับเพราะโรงเรียนบำรุงศึกษาเป็นโรงเรียนประจำ 100% นะครับมีนักเรียนกลับบ้านเดือนละครั้งสิ่งที่ชำรุดและเสียหายคือเครื่องนอนอุปกรณ์การเรียนตู้เสื้อผ้าทั้งหมดนะครับก็เสียหายไปกับน้ำทั้งหมดในรอบนี้โรงเรียนก็จำเป็นจะต้องทบทวนและก็สร้างสิ่งใหม่ๆให้กับลูกๆทั้งหมด150กว่าคนด้วยกันในวันนี้ครับ
จากเหตุการณ์นี้ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อแผนการเรียนการสอนของนักเรียนด้วยค่ะ เนื่องจากเดิมโรงเรียนมีกำหนดนะคะ สอบกลางภาคในสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่จากสภาพห้องเรียนและความไม่พร้อมของอุปกรณ์ โรงเรียนก็ต้องปรับแผนใหม่ เลื่อนการสอบออกไป ใช้ช่วงเวลาหลังเปิดภาคเรียน เป็นการทบทวนบทเรียน ฟื้นฟูความพร้อมนักเรียน แล้วโดยเฉพาะนักเรียนประจำที่ได้รับผลกระทบทั้งจากน้ำท่วมโรงเรียนรวมถึงบ้านเรือนของครอบครัวด้วยค่ะ
น้ำในโรงเรียนเนี่ยอยู่ประมาณ 4 เมตรด้วยกันนะครับทำให้ชั้น 1 ของโรงเรียนทั้งหมดนะครับได้รับความเสียหายทั้งหมดเลย 100% เลย ซึ่งโรงเรียนบำรุงศึกษาเนี่ยนักเรียนประจำอยู่ 100% จากการประชุมที่ผ่านมาของฝ่ายวิชาการนะครับในส่วนของการจัดเรียนการสอนของโรงเรียนบำรุงศึกษานะครับมีกำหนดให้มีการเลื่อนปฏิทินของการสอบนะครับในช่วงของปลายภาคเรียน 2 ภาคเรียนที่ 2/2568 นะครับจากวันที่ 3-5 มีนาคม 2569 เรามีกำหนดเลื่อนเป็นวันที่ 24-27 มีนาคม 2569 นะครับก็ในส่วนนี้ก็เพื่อที่จะให้มีการจัดการในการสอนเสริมแล้วก็ทำให้การจัดการในการสอนได้ทันในช่วงเวลากำหนดของกระทรวง
แม้โรงเรียนจะตั้งอยู่ใกล้ตัวเมืองนะคะ แต่เมื่อเกิดภัยพิบัติโรงเรียนขนาดเล็กที่ดูแลเด็กเปราะบางจำนวนมาก ยังคงต้องการความช่วยเหลือจากทุกๆคนค่ะ การฟื้นฟูหลังน้ำท่วมจึงไม่ใช่แค่การทำความสะอาดหรือว่าซ่อมแซมอาคารเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีการร่วมฟื้นโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ เพื่อให้ได้เดินต่อไปในอนาคตได้นะคะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ค่ะคุณผู้ชม การแบ่งปันเล็กๆน้อยๆจากสังคมอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่และอนาคตของเด็กคนหนึ่งนะคะ เห็นแบบนี้คุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการบริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กกำพร้าได้ค่ะ ที่เลขที่บัญชีหน้าจอนี้นะคะ 0611104334 ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ชื่อบัญชีกองทุนการศึกษานักเรียนกำพร้าและยากจน โรงเรียนบำรุงศึกษาค่ะ
และนี่ก็คือตัวอย่างเรื่องราวที่ถูกนำเสนอผ่านสายตาพลเมืองนะคะ ก็ต้องขอบคุณนักข่าวพลเมืองด้วยนะคะ ครูหมู่จักรีโสสะนักข่าวพลเมืองชุมชนควนสันติค่ะ คุณเองสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการบอกเล่าเรื่องราวของท้องถิ่น สแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Csite ThaiPBS แล้วมาบอกเล่าเรื่องราวให้ของคุณให้กับคนทั้งประเทศได้รับชมกันด้วยนะคะ
ค่ะ